ยังศพยังตั้งอยู่ตรงนี้เวลากรวดน้ำเนี่ยไม่ให้จับตัวกัน
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามา
นอกจากเผาศพแล้วพูดง่ายๆเนาะ
ส่งสการอีแม่เย็นนะคะ
รักษาประเพณีเขาเรียกว่าข้อขลำเด้อ
มา ส่งอีแม่ไป
ขลำกับไปว่าหมดเวรนั่นแหละ
สู่สวงสวรรค์ กับพระเอกท็อปธนชัย
ยายไปเรื่อยๆเพื่อได้กรวดน้ำ
ศิลปินหลากหลายมื้อนี้สำรวมดาวเสียงอีสาน
ต่อไปพระสงฆ์ทั้งหมด ทั้ง ที่อยู่บนอาสน์สงฆ์
อยากอยู่ในตำนานบ่ซั้น
แล้วก็ประธานในพิธีบุญวาสนาเยอะ
พระเอกบอยเบิกบานพระเอกจันเปี้ยงครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีท่านไม่ได้ตั้งใจจะมานะ
อ่า อ๋อเหรอ
แต่สงสาร พอได้ยินปั๊บท่านเมตตามาเลยนะ เดินทางมาตั้งแต่ตีสี่
น้องสายและแม่หน่อย
กราบขอบพระคุณด้วยนะครับผม
แก่กูก็
ต่อไปก็คงจะเตรียมกวด
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
รวมดาวแบนด์เสียงอีสานผู้เคยอยู่ ผู้เคยอยู่เคยกินอยู่นำวงหมอลำคณะเสียงอีสาน หรือว่าได้ร่วมงานกับสาวจันทร์ศรี แม่เย็นนะคะมื้อนี้ก็มาส่งสการกัน ที่บ้านหนองไสนะคะ
มาเจตมาสที่หนึ่ง
มาเบิดเลย
ก็คงจะเป็นลำดับ
น้องแป้ง ซัมมาเป็น ร่วมร่วมดาวเสียงอีสานเนาะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะลัง
สาธุ สาธุ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย